ครับ สวัสดีครับ กิตสิบเอกกฤษดา สุรกิจ MLT 058 ตัวแทนจากจังหวัดสงขลาครับ
การเตรียมตัวก่อนมาเวทีนี้ยังไงบ้าง
ครับก็ได้มีการเตรียมตัวในเรื่องการฝึกซ้อมเรื่องการเดินนะครับ แล้วก็มีการฝึกพูด เนื่องจากผมก็เป็นทหารก็ได้มีการล่าสุดก็ได้ฝึกลูกเสือไปก็ถือว่าเป็นทักษะในการ เล่นเป็นเพิ่มทักษะในการพูดเล่นกับคนทั่วไปนะครับ
ในการเราราชการนี้เราคิดว่ามันจะทำให้เราได้เปรียบคู่แข่งคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมครับ
ก็
การเตรียมตัว
ถ้า ผมว่าได้เปรียบในเรื่องด้านบุคลิกภาพนะเพราะว่าอาชีพทหารเราคือบุคลิกภาพคือเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วครับ
คือคิดว่าการเตรียมตัวของเรา10 คะแนนเราให้คะแนนเป็นเท่าไหร่
ผมให้สัก9ครับอีก1คะแนนเดี๋ยวไปชมกันบนเวทีครับ
ต้องรอติดตามแล้วงั้นพูดถึงเสน่ห์ตัวเราก่อนครับว่าในตัวเราที่มีเสน่ห์มัดใจกรรมการและทำให้ชนะเวทีนี้ได้นะด้านนั้น
บุคลิกการเดินและก็รอยยิ้มของผมครับ
ต้องยิ้มให้กรรมการนิดนึง โอเค ความคาดหวังของเวทีนี้หลังจากจบเวทีนี้ไปมีความคาดหวังอะไรบ้าง
ผมก็จะนำประสบการณ์ที่ได้จากเวทีนี้นะครับ ไปต่อยอดและก็พัฒนาตัวเองไปเพื่อที่จะไปเวทีอื่นๆต่อไป
สุดท้ายฝากช่องทางการติดตามของตัวเองนิดนึงครับ
ก็ Facebook นะครับกิตกฤษดาสุรกิจนะครับ IG ก็กิจ_ครับ19999นะครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ